อีกสองวันหนูวาวาจะครบสามขวบแล้ว เลยให้ทำ birthday cake ของตัวเองเลยนะเค้กวันเกิดของหนูใช่
Hello Hello M L O D
ใช่ อ่ะเริ่มจาก
Q R E
จ้าไป สวยไหมคะ
สวย
อืม
เอาให้หมด
อ๋อเดี๋ยวมันต้องทำหลายชั้น
เยม
แดงอ้าวละ ปาดเลยค่ะปาดให้เรียบใช่ปาดใช่ มาอ่ะวางเค้กชั้นที่สองช่วยกัน เออ สวยไหมอ่ะต่อไปบีบอีกค่ะช่วยกันนะเอาหนูบีบเองเลยจับนะแล้วก็บีบ อืม เอาละต่อไปเอาก็ปาดนะคะปาดเอามีดปาดเลยค่ะใช่เออเก่งมาก จับจับสองมือเต็มเต็มนี้เลย
ดูที่
เอออ่ะระวังเออใครอ่ะ เออโอเคจะออกแรงนะไหวไหมดัน เออ ดันเลยค่ะดันดันลงไป อ่า อืม อ่าดันกับปาก เอาที่เอาเป็นวันนี้เออโอเคใช่ใช่อ่าสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วค่ะตัวเค้ก
ถ้าตบมือให้ตัวเองหน่อยคะ
เอาตัวให้ตัวเองหน่อย <laughs> เก่งว่า
เนื้อครับทำให้ร่างกายนั้น
ขั้นตอนของการตกแต่งหน้าเค้กนะคะ
พร้อมที่จะลงการแข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของกีฬามวยครับคุณสมจิตครับ
เอาบีบครีมได้เลยค่ะ
ใช่กล้ามเนื้อความแข็งแกร่งครับถูกต้องครับพี่นพเพราะว่ากีฬามวยสากลสมัครเล่น
แล้วเดี๋ยวเราค่อยปาดให้สวยงามอีกทีนึง เออเอาสองมือบีบเลยช่วยกัน อ่านั่นแหละดีมาก จ้า <laughs> ยังประมาณหนูจิ้มกินดีกินดีกว่า หลังจากปาดครีมเรียบร้อยเราก็จะ decorate หัวใจกันนะคะอ่านี่เลยหัวใจค่ะเออใช่ใช่แบบนี้ อ่าเราแปะที่ข้างหน้าอีกอันนึงอ่ะ เรามาจ้ะแปะ <laughs> แล้วต่อตรง cake maker ตอนนี้อร่อยอร่อยนะคะคนทำเค้กอะไรเชฟน้อยเลยเชฟน้อยแปะหัวใจก่อนค่ะ ใช่ โอเคดีมากโคนอ่ะเสียบลงไปเลยค่ะเอาตรงนี้เลยค่ะตรงนี้ นั่นแหละเสียบลงไปเลยปึ๊บดีมากอีกอันนึงค่ะเอาสองอันเสียบลงไปเลยตรงนี้ค่ะปึ๊บดีมากสวยงามเสียบลงไปเออนั่นแหละเสียบนะอ่าได้ได้ อ่ะจิ้มจิ้มลงไปเลยเออ ต่อไป Happy Birthday อืม Happy Birthday ที่หนูรอคอย อ่าต่อไป H ปักลงไปเลยค่ะ เอออ่าเก่งมาก อืมตัวสุดท้ายแล้วค่ะว่าว่าตัวสุดท้ายแล้วอ้าวเอาเลยค่ะ โอเค red cone ใช่ไหม red cone อืมอันนี้ตัวอะไรคะวาวา
ยูนิคอร์น
เออยูนิคอร์นอ่ะปักเลยค่ะตัวสุดท้ายแล้วสวยแล้ว นั่นแหละค่ะปักไปเลยโอเค เก่งมากตัวให้ตัวเองหน่อย My birthday cake
มันไม่ได้ชี้
โอเค